ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน MJ ถนนมิตรภาพสายเก่าปากช่อง วิ่งจากเขื่อนลำตะคอง น้ำไม่มีเลยแห้งเนาะ
รู้แล้วจะถามทำไมล่ะ
อ้าว <laughs> ถามเด็กไงเด็กรู้อ่ะมีความรู้ไหมเนี่ย ชาวบ้านก็ยังใช้สัญจรอยู่เหมือนเดิม ในช่วงน้ำลด ปกติถ้าน้ำมาเต็มคงมาถึงนี่หมดเลยนะท่วมหมดเลยนะ
อยู่ไม่ไกล แล้วก็ไปขึ้นตรงนั้นอะขึ้นตรงวัดอะ
ใช่
ใช่ปะ
ที่เรามองเห็นแล้วมั้งปากช่องตรงนั้น ไหนๆมาก็ลองแวะเข้าไปดูเลยครับ
ที่ไหนว่าวัดอะไรนะที่มัน ฝนเงียวของ
ลงไปสำรวจป่าแถวนี้ดูที่มันมีอะไรบ้าง
มีอนาคอนด้า
ไป สำรวจป่าดูที่ MJ โอ้บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้เนาะ เป็นถนนมิตรภาพสายเก่า ที่ว่าถ้าน้ำแห้งในเขื่อนลำตะคองอ่ะถึงจะ ได้มองเห็น ถนนเนาะ ตรงนี้มันจะเลยเขื่อนมาท้ายเขื่อนมาไกลพอสมควรแล้วครับจะมีเป็นไร่ข้าวโพดนะ ปลูกไว้ตรงนี้ ไร่ข้าวโพด บรรยากาศวิวดี ด้านโน้นจะเป็นเขายายเที่ยงเขายายเที่ยงนะครับฝั่งด้านโน้น ลมแรงเลย นะครับ ตรงนี้จะปลูกเป็นข้าวโพดมีปลูกพริกด้วยนะฝั่งด้านโน้นจะไป ปากช่องนะครับ พาเดินเที่ยวชมบรรยากาศ ในไร่ข้าวโพดตรงนี้หน่อย เป็นยังไง ไง MJ หาหยัง โอ้โหจอมยุทธนี่คือจอมยุทธ นี่คือจอมยุทธ <laughs> ไปเร็ว ไปเร็ว แวะร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆสักร้านใช่ไหม
กินร้านไหนก็ได้เหรอตอนเนี้ย
หิว
โอเค จัดไป
ลูกฉันหิวมากเลย ไม่เอาส้มตำมันโรยกระถินนะลูก
ไม่เอานะ
หิวแล้ว
ตอนนี้เราน่าจะอยู่ในป่าข้าวโพดแหละตอนนี้ จะหาทางออกเจอไหมเนี่ย
กลับทางเดิมจบ
<laughs> เนี่ยมันใกล้ทางออกแล้วเนี่ย
เห็น
หรือเปล่า
ใกล้แล้วเหมือนกันเงินออกกันหน่อยเดียวเลย
หน้าทางเดิมก็อยู่ข้างๆเรานี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เราก็น่าจะออกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
เออ
นี่เปิดประสบการณ์ใหม่นะเนี่ยพาออกนอกเส้นทางใหม่ พา MJ มาดูเส้นทางใหม่ๆหน่อย
เผื่อนี้ทาง
อืม
รถติด
ทางรถมันก็ติดเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ฉลอ
โอ้เขาเอาไม้ไปทำอะไร
ตกปลา อ่ะ
เอาไม้ไปตกปลาเหรอ
อันนี้เวลาน้ำไหลมาจากเขาไงเนี่ย
ใช่
ไหลลงนี่ไง
ดูแล้วสะพานนี้น่าจะท่วมนะมันมีรอยน้ำท่วมเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ถ้าน้ำเยอะเขาเรียกปีนี้เขารู้ว่าน้ำน้อยก็เลยมาปลูกแตงโมถั่วดินนะเนี่ยถั่วดิน
อืม อันนี้ปลูกอะไรเนี่ย
ถั่วดิน
ไอ้ถั่วดินเหรอ
มั่วปะเนี่ย
มองไม่ชัด
ถั่วดิน นี่แหละผักบุ้ง
อันนี้มีผักบุ้งด้วย
เดี๋ยวเขาไล่กันนี่ไล่
น่าจะเป็นผักผักชีป่ะ
แม่รู้ทุกประเภทแม่ก็ไปเป็น
แล้วเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยนุ่น ควายเต็มเลย
แต่เขาก็เอามาทำซอยจุนั่นแหละ
<laughs> เอาวัวมาทำซอยอยู่
อันนี้อะไรลูกนี่ฟักทองป่าวะเออนี่ฟักทอง
ปลูกหลายอย่าง
เหมือนเขาปรับเปลี่ยนไปตามฤดูอ่ะเข้าใจป่ะ
อืมใช่
สนามบอล
อุ้ย นี่ไง อะไรเนี่ยเจ นู่น
ตลาด
มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ยสนามบอลน่ะ พื้นเรียบๆ
เหรอมีสนามบอลด้วยเหรอ
เป็นตลาดนัดอะไรสักอย่าง
เอาบอลมาติด
โอ้โห มีตลาดนัดด้วย เป็นเหมือนกับ
มานั่งกินมานั่งชิล
ที่เขาปาร์ตี้กันหรือเปล่า
เออ มานั่งชิลแบบตอนเย็นน่ะ
เออมันมีจะมีร้านอาหารมีแบบดนตรีกินเบียร์กินเหล้าชิวๆใช่ไหม
อืม เออเออเออประมาณนั้นเนี่ยเป็นลานดนตรีอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวด้วย
เขามาจัดแบบว่า เหมือนพวกคันทรี่อะไรนะ
เออ จัดเป็นลานเบียร์ว่าง่าย
เออลานเบียร์แล้วมีดนตรีนะเขามานั่งชิลนั่งรับลมหน้าหนาวนะ
น่าจะเป็นช่วงนี้แหละมั้ง
เออ
ช่วงไม่มีน้ำ
อืม เวลามีเรื่องตีกันแล้วจะได้วิ่งลงน้ำ
แม่ไหวไหมน่ะ เอายาดมไหม
แม่ก็ว่า อยากลง ดมก่อนพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว
เนี่ยนะพ่อถนนสายเก่า
ใช่มิตรภาพสายเก่าเข้าปากช่องนี่เราก็จะไปตรงไปปากช่องแหละ หนูไม่เคยมาอำเภอปากช่องหนูก็จะได้เห็นอำเภอปากช่องแล้วตอนนี้
หนูเคยเห็นว่า
โน่นหรือเปล่าฝั่งโน้นหรือเปล่า ที่เป็นภูเขานั่นเปล่า แต่ว่าแต่หนูเลยพ่อก็ไม่เคยมา
ก็นี่แหละตัวปากช่อง
นี่ก็เป็นครั้งแรกของพ่อเหมือนกัน
ก็คือเมื่อไหร่จะได้กินคะ
ได้กินแน่นอน ถ้าไม่ได้กินก็น่าจะเป็นเนี่ยเอ็งเนี่ยเอ็งเนี่ย แต่นี้เขาปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเลยวะ
ปลูกข้าวโพดเอาข้าวโพดอาไอ้
มันเหมือนกับ พืชอายุสั้นนะ
ข้าวโพดที่เขาหักไอ้นั่นนะ
เฮ้ยว่าพืชอายุสั้นตรงนี้ก็มีไร่มันสำปะหลังด้วยนะ
มันเป็นชายขอบยังไง
หรือว่าน้ำมันมาไม่ถึงนี่แล้ว
เออ ถ้าปีไหนน้ำมาถึงก็แสดงว่าน้ำปีนั้นน่ะเยอะมาก
ใช่
โอ้
ถือว่ายังไงเส้นนี้นี่ ไม่มีการบำรุงรักษานั่นเนี่ย ปล่อยให้ทิ้งแบบตามกาลเวลาไปเลย
ก็เขามีถนนสายใหม่แล้วน่ะ
อ๋อ
เขาจะเอาถนนสายเดิมอยู่
เริ่มจะพูดจาไม่เข้าหู นี่ยังไงเห็นไหมเนี่ยเขาทำทางกั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาไม่ให้วัวควายขึ้นมา ลวดหนามไม่ให้วัวควาย ใช่ พวกอาหาร
อัน
ไอ้แม่น้ำแล้วก็เอาไปกินเออเอาไปกิน
พวกหอยพวกอะไรเนี่ย ปลาปู
ชิวๆ เออ
ปลาบึก
ทำแบบทำให้แล้วก็เอา ปลา
เนี่ยหน่อไม้
ปลาแห้งนี่หว่า พ่อมึงปลาแห้งนี่หว่า ปลาแห้งให้ฉันชอบตามกินกับข้าว
ไหน
นั่นน่ะที่ห้อยอยู่
มีเหรอ
นี่
เจอปลาแห้ง
ปลากดคัง
เจไม่ลงไป
พ่อ
วิ่งเข้ามาก็มาเจอร้าน ปลาแห้งแม่พาก็จะไปเลือกปลาแห้งหน่อย เอาไปตำน้ำพริก
ฮะ จำได้เหรอ
ย่างไฟแล้วก็ตำน้ำพริกทำเป็นปลาป่น
ปลากด
เอาไปทำปลาป่นน้ำพริกปลาป่น
พ่อ ปลาอะไร เหมือนนกยูง
ปลาหางนกยูง
ปรากฏว่ามันคือนก
เอาเลย
แล้วปลาอะไร
เท่าไหร่
ถุงละ50 บาทเยอะอยู่
ถุงละ50 บาท
เออได้สองไม้
อ๋อ
เนี่ยเธอเอาไปขายไอ้ ไม้ละ30 40อ่ะถุงละ 50 50มันมีสองไม้
อืม ถุงละ50 บาท
อืม
เข้ามาก็ได้อาหารเลย ถึงแหล่งเลย ปลาเขื่อนลำตะคอง
เป็นปลาแบบเขาย่าง
ปลาอะไรต้องกระโดด พ่อ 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 ปลาอะไรต้องกระโดด
ปลาโป่ง
ตรงนี้เป็นอะไรมีห้องพักด้วย
ปรากฏว่ามันเป็นกบ
เหรอ
Big Boat Guest House
ยังไงพวกวัยรุ่นมันไปเนี่ยเห็นไหมมันไปกินกัน
นักเรียน
อืมไปหาที่เหมาะ
เราไปเที่ยวกันดีกว่า
หาที่เหมาะเหมาะไปซัมติง
Something ซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็มีนี่แสดงว่าขึ้นมาตรงปากช่องแล้วเนี่ย
อืม นี่ไงแต่ละที่เขาก็บอกว่าตลาด ไปก็ตลาดเลยค่ะว่า
อืม
ร้านส้มตำ
ตรงนี้น่าจะเป็นปากช่องแล้ว
เมาไม่ขับหลับไม่ตื่น
อืม มองไม่ขับเราไม่ตื่นเห็นไหมมีนักเรียนนักศึกษาด้วย
ชีต้าบะหมี่หมูแดง
นักเรียนนักศึกษาด้วยพักเที่ยง มาหาร้านข้าวกิน มีสามเณรด้วย MJ
แต่มันเน้นมาขายไก่
ดูดิ
มาซื้อไก่ทอดหาดใหญ่
สามเณร
จะกินดู
มาทำอะไรได้บาทคนละใบ
เดินบิณฑบาต
นี่น่าจะเป็น
ก็เดินเรี่ยไรไงใช่ปะ
นักศึกษานักเรียนเปล่า อ๋อมาเรียนรายงานบุญนะ
อืม ไงส้มตำ เจ้าเก่าปากเปิด
ตำปากเปิด
เอาไหม
โอ้
กินอะไรล่ะ
ของแท้ของแท้ต้องมีควัน
ก๋วยเตี๋ยว
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
นี่ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
โอ้
นี่ไงตรงเนี้ยไก่ควันพุ่งแน่นอน นี่ก็ส้มตำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ไง ถนนใหญ่แล้ว
จันทึกปากช่อง
จันทึกปากช่อง
นี่มีก๋วยเตี๋ยวก็
นี่มีโกเด้งด้วยนี่
กดแดง
เอาไปพามันไปกินไป
กดแดง กดแดง
เนี่ยไปจอดใต้ร่มไม้นั่นแหละ
เคฟกระตือรือร้น
เนี่ย
ข้างหน้าก็มีร้านด้วยเนี่ยแถวนี้ก็มีร้านเนี่ยไปข้างหน้า
อ่า
นี่
อ่า
ตรงนี้น่าจะมีร้านเยอะอยู่
อ่า
อืม
นะก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี
อืม
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้างหน้า
เอาก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้างหน้าก็มีก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวเรือ
ไปเราไปจอดข้างหน้าเนี่ยเขาไม่จอดตรงนี้เลย
พอ อบต.จันทึกปากช่องถึงปากช่องแล้ว
ปากช่องเลยใช่ไหมเอ็มเจ
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวน่าไอ้ส้มตำน่ากินอยู่นี่น่ะ
ไส้กรอก
นี่นี่นี่ ยำ
นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มี
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยว
โอ้เยอะแยะเลยน้ำตกก๋วยเตี๋ยวกินได้เอาไป
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ร้านลาบพวก
เตี๋ยวน้ำตก
หิวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มี
โอ
แล้ว
เย็นตาโฟเย็นตาโฟนี่ส้มตำก็มีเนี่ย
เค
โอ้หิวแล้ว
ไป
ไปลง